สรุปผลการดำเนินงาน กศน.ตำบล ห้าดี พรีเมียม กศน.ตำบลสะพัง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลสะพัง สังกัดกศน.อำเภอบ้านแท่น สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่สี่ ตำบลสะพัง อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ มีบุคลากรรวม สาม คน หนึ่ง นางสาวอัสดางดังชัยภูมิ หัวหน้ากศน.ตำบล สอง นายอภิเชษฐ์แผ่นผา ครูกศน.ตำบล สาม นายขวัญชัยแสนตัน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลสะพัง ได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชน กศน.ตำบลสะพัง ได้ดำเนินการตามนโยบาย กศน.ห้าดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการดีมิต กศน.ตำบลสะพัง ได้ทำการบันทึกข้อมูลครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานของกศน.ตำบล กศน.ตำบลสะพัง มีจำนวนนักศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน การศึกษาต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน มีการวิเคราะห์นักศึกษา และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อเป็นข้อมูลในการจัดทำแผนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านช่องทาง Google Classroom เครือข่าย Facebook และ YouTube การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรช่างเชื่อม มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน สิบสอง คน หลักสูตรการทำบายศรี มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน แปด คน หลักสูตรการจับผ้าในงานพิธี มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน เจ็ด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน สิบเจ็ด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน สิบเจ็ด คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล มีผู้ผ่านการอบรมจำนวน ห้า คน จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จำนวน เก้า คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพ กศน.ตำบลสะพังจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อใช้ในการก่อสร้าง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอาคารเป็นเอกเทศ มีอุปกรณ์ครุภัณฑ์พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน จัดเป็นสัดส่วน และมีความปลอดภัย มีการจัดกิจกรรม ห้าสอ อย่างสม่ำเสมอ สะอาด ร่มรื่น ทำให้ผู้มารับบริการมีความรู้สึกประทับใจ ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลสะพัง มีสื่อการบริการที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น มีบริการฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi คอมพิวเตอร์ หนังสือ พร้อมให้บริการสำหรับผู้รับบริการ และยังสามารถออกบริการนอกพื้นที่ได้ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการบริการ มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น และมีผลการปฏิบัติที่ดี ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลสะพัง ได้ดำเนินการจัดทำ ทำเนียบแหล่งเรียนรู้ในชุมชน แหล่งเรียนรู้ และมีการทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมการจัดกิจกรรมทั้งในระดับพื้นที่ และในระดับอำเภอ ร่วมกันวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ร่วมกันนิเทศ ประเมินผล ด้านที่ห้า Good Innovation มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี รหัส คิว อาร์ Code ในการบริหารจัดการ กศน.ตำบล เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับบริการ และยังสามารถให้ผู้รับบริการนำไปเป็นแบบอย่าง และนำไปพัฒนางานได้ต่อไป